สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่อดิศรแฟมิลี่นะฮะ สวัสดียามเที่ยงนะครับ หลังจากกินข้าวกินปลาเสร็จแล้วนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ ก็มาอยู่บริเวณหน้าบ้านนะฮะ กินน้ำไปอีกหนึ่งอึก ก็ กินมาม่านะครับนะ มาม่าคนละซองกับพ่อตากับไข่2ฟองนะฮะ เป็นอาหารเที่ยงนี้นะครับกับข้าวเหนียวนะฮะ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะฮะที่จะต้องจัดการลูกๆนะฮะ จัดการในที่นี้คือ เดี๋ยวเราจะจับลูกๆอาบน้ำกันนะบริเวณหน้าบ้านนะฮะทุกคนเพราะว่าฝนตก สัปดาห์ที่ผ่านมานี่คือกลิ่นตัวคาวมากนะครับโดยเฉพาะไอ้ตัวดำๆอยู่ข้างหลังผมนะตอนนี้นะฮะ ก็คือลูกๆผมเนี่ย ฝนมันตกแล้วทำให้เขามีกลิ่นตัวนะครับ นะก็เดี๋ยวเราจะอาบน้ำให้ลูกๆกันบริเวณหน้าบ้านเนี่ยนะครับนะก็ นะฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับไป let's go ลุยเลย เดี๋ยวเขาจะหนีครับถ้าไม่รีบจัดการ <laughs> เขาจะหนีครับทุกคนนะขออนุญาตตั้งกล้องไกลหน่อยนะครับเพราะว่ามันแดดนะฮะหน้าบ้านผมมันจะเริ่มร้อนละช่วงเที่ยงไปถึงบ่ายโมงนี่คืออากาศจะร้อนมากนะครับฉะนั้นผมต้องรีบหน่อย <coughs> รีบหน่อยรีบหน่อย ไปหมู หมูอ้วน รักกันรักกันรักกัน รักกันรักกันรักกัน รักกันรักกัน ลูกสาวครับลูกสาวตัวโตมาก จ๊ะเอ๋ รักกันรักกัน รักกันรักกัน สนใจรับไปเลี้ยงสักตัวไหมฮะ <laughs> อาบน้ำก่อนอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำลูก อยู่ด้วยกันก่อนนะ หมีไม่ต้องไปเลย เดี๋ยวก็หมูหมีหมีหมีนะเป็นตัวต่อไป ให้หมีหมีหมีนะตัวต่อไปเลย ไม่ต้องหายใจแรงเลย อันดับแรกเอาน้ำยาล้างจานลงก่อนเลย จะได้สะอาด ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ แล้วก็มาน้ำยา อาบน้ำน้องหมา ทีเหมือนสไลด์เลย เย็นไหมลูก ลูกสาวนะครับทุกคน ลูกสาวของเรา ได้อภิสิทธิ์พิเศษเข้าบ้าน ฉะนั้นจะต้องอาบน้ำ ถ้าไม่อาบน้ำพ่อไม่ให้เข้าบ้าน ได้ยินบ่หูน่ะ ได้ยินอยู่บ่หูน่ะ ถ้าบ่อาบน้ำบ่ให้เข้าบ้านเด้อ ใจบ่อีนาง ผู้จบผู้งาม สาวสวยประจำบ้าน ไป แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวใจเย็นๆ อาบน้ำอาบน้ำ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว นะ อยู่นี่นะ ให้ตัวแห้งก่อน ไม่มีผ้าเช็ดตัวนะครับ ทุกคนจะปล่อยให้แห้งเองนะครับ จะปล่อยให้แห้งเอง ผ้าเช็ดตัวพังหมดละ เดี๋ยวจะปล่อยให้น้องแห้งเองแล้วค่อยถึงปล่อยนะครับ เพราะว่าถ้าผมปล่อยตอนนี้นางจะไปตีลังกาบริเวณ ขี้ดิน ก็ไม่มีประโยชน์นะฮะ ฉะนั้นผ้าเช็ดตัวเคยมีแต่มันพังหมดแล้ว จะปล่อยให้แห้งเองแล้วค่อยปล่อย ต่อไปเราจะมาจัดการลูกชายเขา ลูกชายของเขา เดี๋ยวเราจะอาบน้ำให้ลูกชายเขาก่อนแล้วเราก็จะปล่อยเหมือนกัน นะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวพ่อปล่อย เดี๋ยวพ่อปล่อยอาบน้ำก่อน เดี๋ยวอาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน นั่งลงนั่งลง นั่งลง ไข่ตุ๋นนั่งลงครับ มามามา มามาเร็ว มา พยายามมา เร็ว รู้อยู่ว่าชอบเล่นดินนะ แต่อาบน้ำก่อน ได้แนวพ่อ พ่อก็เป็นหมา ใจเย็นๆใจเย็นๆ พ่อก็เป็นบางแก้ว เขาชอบเล่นดินชอบอยู่กับดิน ลุกขึ้น เดี๋ยวค่อยปล่อยนะ ว้าย ลดความคาวลงหน่อย ครับลูก รักกันรักกันรักกัน รักกันรักกันรักกัน ตัวจะได้หอมๆสาวๆจะได้ชอบ ได้เมียจากตัวแล้วตัวนะ มีเมียกี่ตัวแล้วครับ เต็มหน้าเต็มตาหมดเลย เดี๋ยวอาบน้ำลูกๆเสร็จก็จะไปอาบน้ำเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ น้องสะบัด น้ำยาใส่เต็มหน้าเต็มหัวหมดแล้วเนี่ย ว่าอยู่ว่าแดดจะออกตอนไหนนะครับแดดเพิ่งออกเมื่อกี้นี้ก็เลยอาบน้ำให้เลย แดดเพิ่งออกเมื่อกี้ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว สวัสดีพี่น้องปองปายทุกคนทุกคนเด้อ ฝากข้อจอให้หน่อยนะจ๊ะ ฝากข้อจอให้หน่อย นี่คือเสียงของผู้ใหญ่บ้าน ไม่ใช่หรอก เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ไปบ้านนี้นะ ดูน้องเอาแต่ที่ดินขึ้นมา อย่าทะเลาะกัน ไม่ถูกกันกับพ่อนะ พอเลย เปลี่ยนน้ำให้น้องหมานะครับทุกคน เปลี่ยนน้ำ เอาใส่ยาง ไปซะละ เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับเหลือตัวสีดำ เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำ ตรงนี้ให้เขาก่อน อันนี้คือน้ำที่น้องหมาเอาไว้กินนะ ผมก็จะเปลี่ยน เป็นรอบๆ ขึ้นอยู่กับว่ารอบไหนที่ มันสกปรกนะครับ เป็นตะไคร่หนอกตะไคร่น้ำก็จะเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าบ้านเราอยู่ใกล้ป่า บ้านเราอยู่ใกล้ป่าเราก็ต้องเปลี่ยนบ่อยหน่อย เพราะยุงมาไข่ใส่ บางทีน้ำสะอาดอยู่แต่มีลูกยุงมาลงเนี่ย ก็ต้องเททิ้งนะครับ ผมก็จะมาส่องดูตลอดว่า มีลูกยุงหรือเปล่านะครับ ขนาดบางที ยังไม่ถึง2 อาทิตย์เนี่ย บางทีมาส่องดูเนี่ย นะ พูดง่ายๆดูตลอดนะครับ บ้านอยู่ใกล้ป่าครับ ยุงมาไข่ใส่แป๊บเดียวเราต้องดู ว่าไม่เหนื่อยก็เหนื่อยอยู่นะ2 ตัวละเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้มันไปซ่อนอยู่ใต้รถกระบะ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนนะฟ้าผ่าเสียงดังทุ่มเลย ไม่รู้ว่า ผ่าแถวไหนนะ ได้ยินมาทางตัวเมืองสกลนคร ช่วงนี้ใครบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ก็อย่าลืมไปแก้บนกันเด้อ ใครที่บนบานศาลกล่าวอะไรไว้ก็อย่าลืมไปแก้บนนะ <laughs> สวัสดียามเที่ยงทุกคนนะฮะเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่า จะจับน้องออกมายังไง มันไปซ่อนอยู่ตอนนี้ มันไปซ่อนอยู่ หมี ออกมานี่แล้ว หมีอ้วน ตรงนี้พอดีเย็นๆ ถ้าลากไปหน้าบ้านก็ กลัวมันไม่ไปครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมหาวิธีการล่อออกมาก่อน หมีอ้วน ออกมาหาพ่อเร็ว หมีอ้วน นี่เนาะ มันต้องลวดล อันนี้ มา อยู่นี่ก่อนไปเปิดน้ำก่อน เจ้าหมีตัวนี้ มันชอบเล่นดินนะครับทุกคน ฉะนั้น อาบทำไมต้องอาบ มันคาว ถ้าไม่อาบให้มันก็คาว ต่อให้มันชอบเล่นดินเราก็ต้องอาบให้มัน อ่ะเดี๋ยวไปเปิดเอาน้ำก่อน โดนมดกัดขาซะงั้น มดคันไฟมดคันไฟ เราต้องเอียงลบเลย ใจเย็น แป๊บเดียว คาวมาก ต้องสองรอบแล้วสูนะ ครับ อยู่หนึ่งตัว ได้ยินไหม เออ อีกรอบหนึ่ง ทางบ้านอาบน้ำให้น้องหมาบ้างหรือเปล่าครับ อันนี้อาบมันมาตั้งแต่ตัวเด็กๆตัวเล็กๆเลยนะ จับมันอาบน้ำเนี่ยไม่ใช่ว่าเพิ่งจับอาบนะ ตั้งแต่ตอนมันเป็นเด็กอ่ะก็อาบให้ มีช่วงไปอยู่กรุงเทพปีหนึ่งนั่นแหละไม่ได้อาบ กลับมานี่พากันติดหมัดกันเต็มเลย มดคันไฟกัดนะคัน เดี๋ยวใจเย็น น้ำยาอาบน้ำหมานะครับ ตอนนี้ จะได้หอม เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ขนมันหนานะครับ ต้องล้างนานหน่อย อันนี้คือพันธุ์บางแก้วนะ รักเจ้าของ ไป ถามว่าอาบน้ำอยู่ได้กี่วันไม่รู้ครับ อยู่ได้กี่วันก็อยู่ เพราะว่าสุดท้ายเขาก็ชอบเล่นดินครับ เอาแค่กลิ่นสาบหายไปจากตัวก็พอแล้วนะฮะ เอาแค่กลิ่นสาบหายไปจากตัว เวลาเขาวิ่งเล่นกับเราเนี่ย เราได้กลิ่นเขาแล้วเราไม่อยากอ้วกก็พอโอเค นะกลิ่นสาบตัวน้องหมาเนี่ยนะครับ ก็คือช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ใครมีเวลาก็อาบให้เขานะ ผมก็ เอาน้ำยาล้างจานแล้วก็ เส้นกาด นะเพราะถ้าใช้แต่อันนี้มันก็เปลือง อันนี้อาบให้เขาก่อนรอบแรก แล้วกลิ่นคาวตัวมันจะหอมหอมน้ำมะนาว แล้วก็ค่อยลงเซนการ์ดนะครับ เป็นรอบสุดท้าย นะก็ประหยัดน้ำยาอาบน้ำให้น้องหมาด้วยนะฮะ อ่ะโอเคขอบคุณครับ ไปละนี่ เจ้าหมีอ้วน ทางบ้านนะฮะ ไปละ อาบแล้วก็ปล่อยครับ ผมก็จะไปอาบน้ำแล้วคราวนี้ เสร็จภารกิจหมาแล้วก็คนก็ต้องไปอาบน้ำใหม่ครับ โดนสลิดสลิดใส่ผมเนี่ย เต็มหน้าเต็มหัวไปหมดเลย ขอบคุณนะครับ สุขกายสบายดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนเด้อ